สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูเจน วันนี้คุณครูเจนก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำด้วยค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่า วันนี้คุณครูจะพาทำกิจกรรมอะไร โอเค ใช่ค่ะ วันนี้คุณครูเจนจะพาเด็กๆทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเต้นประกอบเพลงกุ๊กกุ๊กไก่นะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วให้เอามือจิ้มแก้มค่ะ โอเคค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆร้องเพลงทีละท่อนนะคะ ขั้นตอนที่2เรามาร้องพร้อมกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่3คุณครูจะ เต้นให้เด็กๆดูนะคะ แล้วขั้นตอนที่4เรามาเต้นและร้องเพลงพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆโอเคไหมคะ ถ้าโอเคให้เอามือจับหูค่ะ ค่ะโอเคค่ะ เพลงนี้มีชื่อว่าเพลงกุ๊กกุ๊กไก่นะคะ เรามาร้องเพลงทีละท่อนตามครูเลยนะคะ กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ก็เรียกมาคุ้ยดิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ก็เรียกมาคุ้ยดิน ทำมาหากิน ตามประสาไก่เอ่ยโอเคค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ เรามาร้องพร้อมกันเลยนะคะ3 4กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกมาคุยดิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกมาคุยดินทำมาหากินตามภาษาไก่เอ่ยโอเคค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ คุณครูจะเต้นให้เด็กๆดูนะคะ แล้วขั้นตอนที่4นะคะ เรามาเต้นและร้องเพลงพร้อมๆกันเลยนะคะ กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกมาคุยดิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกมาคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ่ย ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่4นะคะ เรามาร้องและเต้นพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ร้อง2รอบนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วให้เอามือจับหูค่ะ โอเคค่ะ3 4กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกมาคุยดิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกมาคุยดินทำมาหากินตามภาษาไก่เอ่ยโอเคค่ะ ต่อไปรอบที่2นะคะ3 4กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกมาคุยดิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกมาคุยดินทำมาหากินตามภาษาไก่เอ่ยโอเค ค่ะเด็กๆวันนี้เราได้ทำกิจกรรมอะไรกันบ้างคะ ค่ะวันนี้นะคะเราได้ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเต้นประกอบเพลงกุ๊กกุ๊กไก่นะคะ เด็กๆสนุกไหมคะ เพื่อนคนไหนเต้นสวยที่สุดคะ ค่ะเด็กๆเต้นสวยทุกคนเลยนะคะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ค่ะสำหรับประโยชน์ของกิจกรรมนี้นะคะ 1. เด็กๆได้ใช้จินตนาการได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบท่าทางประกอบเพลงค่ะ 2. เด็กๆได้ออกกำลังกาย ได้ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กและมัดใหญ่ ส่งเสริมให้กล้ามเนื้อมัดเล็กและมัดใหญ่แข็งแรงนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบกิจกรรมแต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ